หลายๆคนนะคะอยากได้สูตร Cinnamon Roll นะคะ แบบนุ่มๆนะคะ บางคนไม่ชอบแบบ original นะคะ ที่เป็นเนื้อขนมปังกึ่งคุกกี้ วันนี้เปิ้ลทำให้ค่ะนะคะ นุ่มมากๆค่ะนี่นุ่มนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งจ่งด้วยค่ะ เพิ่มความนุ่มเข้าไปอีก วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะมาทำทั้งจ่งหรือแป้งเปียกกันก่อนนะคะ เปิ้ลใช้แป้งทำขนมปังนะคะ กับน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ใส่ลงในกระทะนะคะ คนให้แป้งละลายดีค่ะ เมื่อแป้งละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆค่ะ มันเปิดไฟอ่อนนะคะ กวนตลอดเวลานะคะ โอเค ปิดไฟค่ะ นะคะ กวนให้ได้เป็นแป้งเปียกประมาณนี้นะคะ ไม่แห้งเกินไป เมื่อได้ทั้งจ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนนำมาใช้นะคะ นะ ระหว่างที่รอเขาเย็นนะคะ หาพลาสติกหรือแรปนะคะ คลุมด้านบนนะคะ เพื่อไม่ให้ทั้งจ่งแห้งนะคะ คลุมเอาไว้จนกว่าจะใช้งานค่ะ ขั้นแรกนะคะ เพิ่งใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ นมเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นเลยนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ จากนั้นยีสต์ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครไม่แน่ใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะ รอให้ยีสต์ทำงานก่อนค่อยทำต่อก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจนะคะว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เปิ้ลใส่ทั้งจ่งค่ะที่เราทำเอาไว้ทั้งหมดค่ะ ทั้งจ่งนี้พักให้เย็นสนิทก่อนนำมาใช้นะคะ คนให้ทั้งจ่งละลายค่ะ จากนั้นเปิ้ลใส่เกลือค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งดูแห้งแต่ไม่แห้งนะคะ แฉะอยู่นะคะ นวดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนไปเติมอะไรนะคะ นวดให้เขาเข้ากันเล็กน้อยก่อน นี่นะคะ จากที่แห้งๆเนี่ยเขา พอเริ่มเข้ากันเขาเริ่มแฉะนะคะ แฉะนะคะ สูตรนี้ ใครนวดเครื่องก็นวดจนขึ้นฟิล์มธรรมดานะคะ ใครนวดมือก็นวดสลับฟาดนะคะ แป้งจะหายแฉะไวนะคะ เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะเปิ้ลใส่เนยค่ะ ใครใช้ไม้คนแบบเปิ้ลนะคะ จะใส่ได้ทั้งเนยนิ่มและเนยละลายนะคะ นะเนยนิ่มก็จะคนเข้าไปได้ง่ายกว่า เมื่อใส่เนยเข้าไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ นวดให้เนยเข้าไปในแป้งก่อนค่ะ เดี๋ยวแป้งจะแห้งขึ้นเองนะคะ เปิ้ลนวดจนแป้งเขารวมตัว เป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็โดดูเนียนดีนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะ พักแป้งเลยนะคะ เปิ้ลนวดไปประมาณ 15-17 นาทีได้นะคะ นะ ลวกแป้งมาฝั่งหนึ่งค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยที่โถ ประมาณครึ่งช้อนชา จะยกโดขึ้นนะคะ เนี่ยเวลายกเขาติดกันเป็นก้อนเนี่ยไม่ต้องปาดเยอะนะคะ แบบนี้แปลว่าเขาเข้ากันดี เนี่ยนะคะ เนี่ยโดเขา แบบนี้นะคะ ไม่ขาดไม่หลุดไม่แผลแล้วก็มีน้ำหนัก นะคะ แปลว่าเข้ากันดีแล้วใช้ได้นะคะ เนี่ยแต่แฉะติดมือเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้ รวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะแล้วก็พักแป้งในโถค่ะ พักแป้งนะคะ 40-90 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านค่ะ เปิ้ลใช้น้ำตาลทราย สีรำเพราะเปิ้ลอยากได้สีเข้มๆเท่านั้นเองนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ นะคะ น้ำตาลทรายกับอบเชยคนให้กระจายตัวเข้ากันค่ะ นะคะ แป้งก็พักได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมารีดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งออกมารีดค่ะ โรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ แป้งที่ใช้โรยก็คือแป้งที่เราใช้ทำขนมปังนะคะ โรยกันติดค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ นะคะ เป็นยกออกมาเลยนะคะนี่ ทั้งหมดเลย แป้งนิ่มแต่ไม่ค่อยติดนะคะ ไม่ค่อยติดมือ รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กว้าง 45 เซน ยาว 35 เซน โดยประมาณนะคะ เปิ้ลใช้แปรงนะคะทาเนยนิ่มค่ะเนยเปิ้ล นิ่มแบบนี้นะคะเนยนิ่มแบบนี้นะ ทาทั่วค่ะ เหลือขอบเอาไว้นะคะเอาไว้เก็บตะเข็บนะคะถ้าทาเนยถึงขอบเดี๋ยวจะเก็บตะเข็บไม่อยู่นะคะ เหลือขอบเอาไว้สัก2 เซนนะคะหัวท้าย เมื่อปาดเนยทั่วแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ โรยน้ำตาลซินนามอนค่ะ เมื่อโรยน้ำตาลซินนามอนทั่วแล้วนะคะโรยด้วยถั่ววอลนัทค่ะใครจะใช้ถั่วอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวอลนัท นะคะส่วนถั่วที่ใช้จะคั่วก่อนหรือไม่คั่วก่อนก็ได้นะคะ นะบ้านเปิ้ลทานถั่วดิบได้นะคะเปิ้ลก็เลยไม่คั่วใครไม่ชอบกินถั่วดิบก็เอาไปคั่วหรืออบให้สุกก่อนนะคะเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นนะคะม้วนค่ะ ม้วนไม่กดแน่นนะคะหลวมๆนะ โอเค แล้วตัดเป็น9ชิ้นนะคะชิ้นละเท่าๆกันนะคะเดี๋ยวมันจะวัดความยาวอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตัดด้วย ด้ายนะคะหรือไหมขัดฟันนะคะ นะสอดเข้าไปด้านใต้ค่ะ นะคะจับยกนะคะไขว้ แบบนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ ให้ขาด เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะดึงแป้งนะคะเปิดแป้งออกมานิดหนึ่งดึง พับมาด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วเอาด้านนี้ลงนะคะวางเรียงบนถาดอบค่ะ นะคะ ดึงเปิดแป้งนะคะดึง พับมาด้านล่างแล้ว วางเรียงบนถาดอบค่ะเปิ้ลขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะเปิ้ลใช้ถาด 7x7 หรือ 8x8 ก็ได้นะคะเพราะถาดนี้ประมาณ7ครึ่งนะคะ8เกือบเกือบ8นะคะนะวางเรียงแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะพักให้แป้งพองเป็นเท่าตัวนะคะให้เขาขึ้นเต็มพิมพ์ไปเลยนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะเปิ้ลจะทาหน้าด้วยนมนะคะจะสังเกตเห็นว่าชิ้นไม่เท่ากันเพราะเปิ้ลรีดแป้งไม่เท่ากันเท่านั้นเอง <laughs> นะถ้ารีดแป้งเท่ากันชิ้นเขาก็จะเท่าๆกัน ทาให้ทั่วแล้วจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ตอนร้อนๆเปิ้ลจะใช้เนยละลายนะคะ เนยละลายแบบร้อนๆเหมือนกันนะ น้ำตาลทรายนะคะ ผสมไปเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นทาด้านบนเลยค่ะ สูตรนี้เปิ้ลไม่ได้ทำเกรสขาวๆราดนะคะ เพราะว่า เกรสขาวๆเวลาจะทานเขาก็ละลายไปหมด นะคะ เปิ้ลก็เลยทำเป็น เกรสเป็นเนยนะคะ ทาให้เงาๆสวยๆพอค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ ทิ้งให้เย็นสนิทนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ